นะครับจับซี่ก็คือ สี่ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับจับคู่กันคือเอาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่จับคู่กันก็ เขาเรียกว่าจับสี่นะครับ นี่นะครับห้าสิบทับแปดห้าจะใส่ล้อหน้าแล้วก็ห้าสิบทับร้อยจะใส่ล้อหลัง ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ค่อยได้ทำคลิปเลยก็ พอดีมีลูกค้าเอารถมาใส่ล้อคันหนึ่งเป็น ร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัว แอล อี ดี นะครับ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ก็เลยว่าจะถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับบางส่วน นะครับก็เขาเจ้าจะมาใส่ล้อนี่นะครับวงล้อสีน้ำเงินแต่วงล้อตัวนี้เคยใส่มาแล้วนะครับเคยใส่มาแล้วแล้วก็ดุมนะครับอันนี้เพิ่งตัดซี่ออกตัดซี่ลวดออกแล้วก็จะสานใหม่ แล้วก็จะใส่ยางนี่นะครับยาง ก็เป็นยางเบอร์ห้าสิบทับแปดห้ากับเบอร์ห้าสิบทับร้อย เดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวจะประกอบใส่รถให้เบิ่งว่าหลังจากที่เฮา ใส่รถเข้าไปมันจะสวยหรือบ่สวย นะครับก็จากยางเดิม ห้าสิบทับเอ้ยเจ็ดสิบทับเก้าสิบกับแปดสิบทับเก้าสิบ นะครับยางเดิมๆก็มาใส่เป็นล้อโล่สีน้ำเงินรถสีน้ำเงิน ใส่ล้อโล่สีน้ำเงิน ก็คอยติดตามเบิ่งนำกันครับอันนี้ก็เป็น ชุดล้อที่จะประกอบตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งบางส่วนแล้วก็จะไปประกอบใส่รถอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับซี่ลวดที่ใส่นะครับล้อหลัง ล้อหลังนี่ส่วนมากจะเป็นจับซี่นะครับล้อหลังส่วนมากจะจับซี่ก็ใส่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ด แต่หลายคนอยากถามถามมาว่าอยากจับสอง จับสองนี่บ่เคยจับนะครับบ่เคยจับเลย บ่รู้ว่า เขาใส่เบอร์ใดแล้วก็มันบ่น่าจะแข็งแรงนะครับเพราะเขาใส่ล้อหลัง เขาต้องสานซี่ให้มันแข็งแรง มันถึงจะรับน้ำหนักได้ ก็ล้อหลังใส่เป็นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ จับซี่เป็นเบอร์มาตรฐาน ของดุมเวฟ การสานซี่ลวดก็มีเคยมีคลิปสอนอยู่ในช่องนะครับแต่ว่า ก็อยู่ท้ายๆนะครับผมทำคลิปไว้ตั้งแต่เริ่มแรก ที่ทำช่องนะครับจะมีคลิปสอนวิธีสานซี่ลวด แต่ว่าก็บ่ได้ทำคลิปสอนใหม่ อันนี้ก็ หลายๆคนอาจจะ ดูวิธีสานอยู่นะครับ ครับสำหรับล้อหน้า สำหรับล้อหน้านี่ใส่ซี่เบอร์หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสี่ไว้จับหก สี่เบอร์หนึ่งแปดสี่ ถ้าอยากใส่จับสองก็ ใส่เบอร์หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสามสามารถจับสองได้นะครับปกติเลย เวลาสานลบปั๊มก็ใส่เบอร์หนึ่งห้าสาม หรือว่าถ้าอยากจับแบบเดิมๆปั๊มเดิมรถเดิมความสิบเจ็ด ก็ใส่เบอร์หนึ่งแปดสี่ ครับก็เริ่มสานซี่ใส่วงล้อได้เลยนะครับ ก็สานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะสานไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งตอนเสร็จอีกเทื่อนึง หลังจากที่เสร็จ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปประกอบใส่รถแล้วก็ประกอบยางใส่ประกอบใส่รถนะครับ นี่นะครับวิธีการจับหก หลายๆคนมักถามว่าจับสี่คือหยังจับหกคือหยังการจับหกคือเอาสี่เส้นเส้นที่หนึ่ง มา สานกันกับสี่เส้นที่หกเพื่อให้มันออกมาเป็นแบบนี้ นะครับมาไขว้กันเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่หกหนึ่งคือนับจากเส้นใดก็ได้นะครับนับจากเส้นที่อยู่บน เส้นนี้เส้นนี้คือหนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่เส้นที่ห้าเส้นที่หกนะครับก็นี่คือจับหกถ้าจับสี่ก็หนึ่งสองสามสี่เอาหนึ่งกับสี่มาสานใส่กัน ให้มันไขว้กัน นี่ก็ หลายคน บ่รู้นะครับเพราะว่า บ่ได้เรียนช่างนะครับบ่ได้เรียนช่างอาจจะบ่รู้ ก็ ดูในคลิปเอานะครับอันนี้เป็นการจับหก คือเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่หก นะครับ นับบนเป็นหนึ่งแล้วก็นับถัดมาอีกหกเส้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็จับหนึ่งกับหกมาใส่กันมาไขว้กันแบบนี้ เขาเรียกว่าจับหกนะครับ โอเคเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวจะปกเดี๋ยวจะสานสีล้อหลังเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการจับสีเป็นแบบใด นะครับจับสีเป็นแบบใดแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ครับตอนนี้ก็สานซี่ล้อหลังนะครับซี่ซี่ล้อหลังจับซี่นะครับจับซี่ก็คือ ซี่ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับจับคู่กันคือเอาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่จับคู่กันก็ เขาเรียกว่าจับซี่นะครับ ส่วนล้อหน้าก็จับหก หรือจับสองถ้าจับสองก็คือจับเป็นคู่เลยถ้าจับสองคือจับเป็นคู่แบบนี้ นะครับจับสองก็คือนี่หนึ่งสองคือจับสองแบบนี้นะครับคือเอาหนึ่งกับสองมาคู่กันแต่ถ้าจับสี่ก็คือเอาหนึ่งกับสี่มาคุยกันคือหนึ่งสองสามสี่ คุยกันแบบนี้นะครับเรียกจับสี่นี่ ครับส่วนล้อหน้าจับหกกะ สานเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนี่นะครับจับหกกะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับจับคุยกันก็หนึ่ง เป็นสองสามสี่ห้าหกจับคุยกันแค่นี้ ง่ายๆ นะครับก็สานไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงตอน ที่ใส่ยางนอกนะครับหลังจากตั้งสีเสร็จเรียบร้อยใส่ยางนอกประกอบยางนอก เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงแล้วก็ตอนประกอบใส่รถ ครับตอนนี้ก็ได้ตั้งซี่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ อันนี้ล้อหน้า ด้านล่าง ล้อหลัง ด้านหน้าก็ล้อหน้าก็จับหกล้อหลังก็จับสี่อันนี้เป็นจับแบบเดิมๆนะครับจับแบบเดิมๆเลย ถ้าอยากจับแบบบางกว่านี้ก็ใส่หนึ่งหาสามจับสองหรือว่าจะสานลบปั๊มก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าบ่ได้ใส่ปั๊มก็จับหก หรือว่าจับสองจับเป็นคู่ธรรมดาก็ได้แต่ล้อหน้าแนะนำว่าจะล้อหลังล้อหลังแนะนำว่าจับสี่เหมือนเดิม ส่วนยางยางที่จะใส่ จะมีเบอร์ห้าสิบทับแปดห้า นี่นะครับห้าสิบทับแปดห้าจะใส่ล้อหน้าแล้วก็ห้าสิบทับร้อยจะใส่ล้อหลัง ห้าสิบทับร้อยล้อหลัง ห้าสิบทับแปดห้าล้อหน้า ส่วนล้อโล่นี่จะเป็นขอบ หนึ่งจุดสี่ นะครับขอบสิบเจ็ดหนึ่ง กว้าง หนึ่งจุดสี่ นะครับขอบ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็จะใส่กับยางห้าสิบแปดห้าแล้วก็ห้าสิบร้อย ส่วนยางในก็ใส่เป็นเบอร์สองร้อยทั้งสองเส้นนะครับ ยางใน ใส่เป็นเบอร์สองร้อยทั้งสองเส้นเลยใส่ได้ เหมือนเดิมนะครับบ่เป็นหยังบ่พับบ่หยังสามารถใส่กันได้เลย โอเคเดี๋ยวจะประกอบยางใส่ ประกอบล้อกับยางใส่กัน แล้วก็จะถ่ายให้เบิ่งตอนประกอบใส่รถนะครับรถยังบ่ทันได้ถอดล้อเดิมออกเลย โอเคเดี๋ยวติดตามนำกันครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ล้อหลังห้าสิบทับร้อยก็ จะใหญ่ประมาณนี้ครับ เบอร์ห้าสิบทับร้อย ล้อหน้าห้าสิบทับแปดห้า นี่ห้าสิบทับแปดห้าก็จะประมาณนี้นะครับ ล้อหลังก็จะใหญ่กว่าล้อหน้านิดนึงนะครับก็ถือว่าสวยพอดีนะครับ นี่ล้อหน้านี่ล้อหลังนะครับ ปกติแล้วยางล้อหน้านะครับต้องเล็กกว่าล้อหลัง ถ้าใส่ยางเบอร์เดียวกันเวลาเรามองล้อหน้ามันจะใหญ่กว่านะครับเวลาสายตาเรามองเหมือนกับล้อหน้ามันจะใหญ่กว่า แต่ว่าอันนี้ก็ต้องใส่เบอร์ประมาณนี้นะครับล้อหน้าห้าสิบเก้าสิบหรือว่าห้าสิบแปดห้าก็ได้นะครับถ้าเราจะใส่ล้อหลัง ห้าสิบทับร้อยนะครับมันก็จะน้อยกว่ากันนิดนึง เวลาเราใส่รถมันจะดูสวยนะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะ ไปประกอบใส่รถนะครับไปประกอบใส่รถนี่รถสีน้ำเงิน ร้อยยี่สิบห้า i led นะครับ นะครับรถสีน้ำเงินใส่ล้อน้ำเงินก็รอเบิ่งนำกันครับว่า หลังจากที่ประกอบออกมาแล้วมันจะสวยประมาณใดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราติดตามนำกันครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนล้อ ร้อยยี่สิบห้า ไอ led นะครับ ล้อหน้า ยางห้าสิบทับแปดห้าล้อหลังห้าสิบทับร้อย นะครับส่วนล้อเดิมก็ถอดออก ทิ้งไว้ครับ ก็ สวยอยู่นะครับ อันนี้คือรถเดิมๆรถเดิมๆบ่ได้โหลดหน้าบ่ได้โหลดหลัง ก็ ออกมาก็สวยดีนะครับ คันนี้ ชุดที่ใส่วันนี้นะครับก็เปลี่ยนสีให้ให้เพื่อนแล้วก็เปลี่ยนยางในนะครับก็ห้าร้อยแปดสิบบาท นะครับมื้อนี้ก็เสียงบอยู่ห้าร้อยแปดสิบบาท ครับก็ออกมาก็สวยอยู่ ถ้าชุดนี้นะครับปกติก็อยู่ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย นะครับถ้ารถเดิมๆแล้วก็ใส่ชุดล้อแบบนี้ แต่ถ้ารวมดุมพร้อมก็ อาจจะ สองพัน กว่าบาทอยู่ นะครับประมาณ สองพัน กว่าๆโอเคครับถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำ นะครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิปมาฝากเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ